Ultraman Fightingevolution3。
อ่ากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Ultraman Fighting Evolution ทรี นะฮะ วันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับเกมนี้นะครับ ก็ เอ่อไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนแล้วนะฮะ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับกับเกมนี้ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ที่ผมรีบ เอ่อ ผมเคยเล่นไปแล้วนะครับ เพราะว่า เอ่อ จริงๆผมอัดไปแล้วแหละคลิป เอ่อ อุลตร้าแมนเอสนะครับ แต่ว่า เอ่อ ไฟล์เสียงมีปัญหานะครับ ก็เลย ก็เลยต้องมาอัดใหม่นะฮะ ก็เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เอ่อ ตอนนี้ผมรีบเลยนะฮะ รีบทำรีบไปนอน
ゴルゴダ星におびき出されたウルトラ兄弟はヤプールの罠に捕らえられてしまった。このままではヤプール操るエースキラーに命が吸い尽くされてしまう。張り付けにされたよん兄弟を救うのだ。
ไป เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ถ้าเกิดว่าผม เอ่อ จบด้วยอุลตร้าแมน เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่อุลตร้าแมนดิ เออ เอส เอสโรบอทได้ผมก็จะจบนะฮะ มา โอ้ ไปเลย เปี้ยง โอเค มา ได้อยู่ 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 โอ๊ย อะไรนี่ โอ๊ย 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 กดเร็วไป เออ โอ๊ย โอ๊ย โอเค จบไม่ได้ มาไม่ต้องกดนะฮะ ปล่อยเข้ามาเลย <laughs> เออ
この圧倒的な攻撃力、ウルトラ兄弟の力を吸収したエースキラーは凄まじい強敵だ。
มันโปนะฮะมันโปทุกคน เออ
エースよ、急げ。
อุลตร้าแมนเอสตัวจริงมาแล้ว พระเอกมาแล้ว มาเริ่ม speedrun นะฮะ จังหวะนี้ นี่ เอ้ย อุ้ย ทำอะไร ไปไหน ทำอะไร จะไปไหน มานี่ เอ้ย เอ้ย เออ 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 สามเหลี่ยมไปก่อนเลยทีนี้เอาไปก่อน เอ๊ะกดถูกด้วยอ่ะช่างแม่งมันไปตีเลยไปตีตีตีเออ อ่ามาแล้วเออเออเออ เออโอ้ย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 กล้องไปแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วใช่ไหมโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ทำธุระเสร็จแล้วใช่ไหมทำเสร็จแล้วใช่ไหมธุระเนี่ยฮะ เอยเอยเอย เอยเอยเอย โอ้ยโอ้ยกดผิด เอ้ย โอ้ย อ้าวเฮ้ย ลืม เลิกดูดพลังพี่ของฉันได้แล้วเอาไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮะ สามเหลี่ยมนะฮะตอนนี้ โอเคออกเข้าใหม่
ウルトラマン。
เดี๋ยวตัดไปตอนที่เล่นเอสอีกรอบนะครับ ไป โอเคมาเรามาเจอกันอีกรอบกับเอส รอบนี้เมื่อกี้ยังยังไม่เอาจริง เอ้าไม่ดูพลังละเฮ้ย หรือต้องให้เสียเลือดก่อน เอาดิ เออเออ ตี เออ ดูด นั่นแหละ แค่นี้ ใช่ไหม ทำแค่นี้ใช่ไหมโอ้ เออ โอ๊ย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  โอ๊ย เออถีบ อืมอืม เออ ถีบ อุ๊ยจับไปโดน ไม่ให้ทำไม่ให้จับไม่ให้ทุ่มไม่ให้อะไรทั้งนั้นถีบ เออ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  โอ๊ย นี่ไง ไปดาวพลูโตซะเองอะ
ウルトラ兄弟は残されたわずかなパワーをエースに集中した。
เลขสวย สองศูนย์ มาแกตายไปดาวพลูโตไปดาวอังคารแกซะไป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 ตุ้มฮะ ไม่ตาย เดี๋ยวตายซะ จะได้เอสปะเนี่ยฮัลโหล
ミッション成功。
โอเคยังเอสอยู่โอเค
ウルトラマン
ไม่ได้เลยนะฮะไปเราไปเริ่มนี่ต่อ
ファイティングエボ
ไปเอส เจอไทยแลนด์เลยฮะโอ้โหตั้งแต่ตัวแรกเลยหรือ เออเออเออ นี่นี่เรียกยาตั้งแต่ต้น นี่ไงฉีดแม่งโอ๊ย โอ๊ยแมวแมวอย่าเพิ่งกวน มีอะไรเหรอเหมียว อะไรเหรอเหมียว อย่าเพิ่ง กำลังทำคลิปอยู่ นี่ไง เออ เออไม่ให้ทำไม่ให้ทำไม่ให้ทำโอ๊ย นี่ไงคำรามอยู่ได้ เอาลำแสงไปกิน เอ้ย เอาไปจิ้วเออนั่นแหละ ถีบ สับ เตะ โอ๊ย เตะโอ๊ย เตะโอ๊ยเตะเตะ เตะ เตะโอ๊ย ได้ข่าวว่าไม่ได้เจอกันนานใช่ไหมเป็นเดือนเลยหายไปเป็นเดือนเลยอะ นี่ไงนี่นี่เอ อืม ได้ยิน ตายซะ ไอ้ นี่ไง แสงพลาดโอ้ยเฮือแปดตาเอ้ยแสบตาปวดอะไรอะไรคือแปดตา เอ่อต่อไปตัวที่สองนะฮะ เราต้องสปีดรันนะฮะ ต้องรีบแล้ว ผมต้องรีบไปนอน พรุ่งนี้ผมยุ่ง ก็คือ เอ่อต้องไปโรงเรียนนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย เออ เอ่อคลิปนี้ผมอัดตอนเอ่อ โอ๊ย คลิปนี้ผมอัดเอ่อสี่ทุ่มนะฮะแต่อาจจะลงประมาณเช้าเช้า โอ๊ย ต่อยต่อยเตะ ถีบ ถีบ นี่ไงตีตีตี โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งขอก่อน ดึง หมุนหมุนหมุนแล้วเหวี่ยง โอ้โอ้พี่แมนโอกดถูกเปล่า พี่แมนก็ถูกไปพี่แมนกดผิดนะฮะ จีด เอานี่ไปด้วยจีดจีด จิ้ว เออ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  โอ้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 พี่แมน นี่ถีบแม่งเลย นี่ นี่เอ้ย เอ้ย เอ้ยเออต่อย อุ้ยกดไม่ติด เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สอง เออแมวเออแมวผมชื่อสองนะเออตอนนี้ไม่ขึ้นโต๊ะคอมแล้ว อย่าพึ่งพี่แมนอย่ามุดไปทำไม อย่าพึ่งมุดไปอย่าพึ่งแป๊บขอเล่นก่อนสองใจเย็น เดี๋ยวผมดึงแมวแล้วเนี่ย วันนี้ โอ้ใหม่นะพี่แมวกดผิดเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออ ขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะ เสร็จทำอะไรทำ โอเคมาแล้วฮะ ไปปล่อยแมวออกห้องเมื่อกี้ X X X โอ้โห เมื่อกี้ผมยังไม่เอาจริง <laughs> พี่แมนยังไม่เอาจริง แมวกวนนิดเดียวทำผมแตกเลยทีเดียว เออ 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 โอ้ย โอ้ย อุลตร้าแมนยังไม่เอาจริง โอ้ย ถีบหน้า ถีบหน้า มานี่ สไลเดอร์คิก อุลตร้าแมนคิก อุลตร้าแมนคิก ไม่โดน ขอ ขอถอยก่อน ถอย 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 เออ อุลตร้าแมน ขาคู่ เอ้ยโอ้กดถูกเปล่าพี่แมนพี่แมนกดผิดเรียบร้อยไป จีด โอ้ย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  ถีบถีบ ถีบ นี่นี่นี่ โอ้โหทีนี้เอาของจริงเลยฮะ อ่าต้องกดโอกันแล้วก่อนเลยนะแต่แตกไม่ได้ เออทีนี้ X อืมเมื่อกี้กด X กด O เหรอทีนี้กด O แม่งกด X พี่กับดาวเถอะ เอออ่ะ เออ นี่ไงถีบขาคู่มาอีกรอบไปกับดาวของจริง พี่จ๋ากลับดาวเถอะนะจ๊ะ น้อง วายแล้วเนี่ยวายอยู่ โอเค เออถ้าเกิดเสียงผมเปลี่ยนไปก็อ่า ผมเป็นไข้นะฮะรู้สึกว่าจะเหมือนจะเป็นไข้นะมีน้ำมูกนิดหน่อย มีน้ำมูกนิดหน่อยเอ้ยอันนี้ผมกดผิดแป๊บนะฮะ โอเค กดผิดอีกแล้วจะกด จะกดข้ามไปกดโฮมอีก เลวร้ายสุดๆเลย ถีบแม่ง อะไรอ่ะคิงโจเหรอทำอะไร อืมอุ้ยอย่าเตะ ตี ถีเออ ลุกขึ้นมา อะไรทำอะไร ถีบศอกต่อย ต่อยโอ้ย สับ โดดโอ้ยโดดเก่งนะครับผมเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้โห จุกเลย โอ้โหแข็งโป๊กโอ้ตายเออ อะไรจะทำอะไรไม่ให้ทำ เออกูโดน ผมคิดว่าสี่เหลี่ยมถ้าสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอ่าใช่โอเค อุลตร้าแมนคิกเออ อุลตร้าแมนคิก คิกคือ เอาไปแดก เออเบามาก หรือว่าเรือมันเยอะ เอเอเอ นี่ไง นี่ไง โอ้ย เออ โอ้ยโอ้โหแรงเกิน ขอโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเฮ้อกูโดนอีกแล้วไอเวน ผมว่าเราในสามเหลี่ยมแน่ๆอ้าวไปทำด้วยเออ โดดขาคู่อยู่นี่แหละ เอาโอไปแดก เอ๋ จิวปีด ปีด ปีด จิว ปีด นี่ไง อ๋อแล้วรอบนี้ไปสวรรค์ซะ เอ๋ยองเหวยบีบูปีปีดอะไรของผมวะ <laughs> อ๋อ แตกสามสวย พี่สวยครับ สวยพี่สวยคืออะไรวะ เฮ้ยไดนา ไดนา ทุกคนเราเจอคนดัง เราเจออาซึกะ อาซึกะ อาซึกะอาซึกะเอ้ยเอ้ยเอ้ย จีดปิวอ๋อนี่ก็ปิวเหรอนี่ไงปิว จีด เอ้ยโอ้โอ้เจอเยอะเยอะเยอะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยโอ้โห ขอบคุณมาก จะได้บางๆหน่อยร่างเนี้ยแต่เร็วโอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวกดไม่ติด กดโอไม่ทันอีกว่าเอ้ย ไม่ชิดกระจอยเลย มันทำไมคิดอี โอ้ไม่ มันแสงอ้าวเฮ้ย เออโอ้โหเจ็บ จะใช้อาศัยงี้เหรอ อาศัยงี้เหรออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เอ้ยโอ้ยโอ้ยรู้ทันเหรอนี่ต่อยต่อยนี่ไงโอ้ยโอ้ยเจ็บ ดูเดือดมากนะเออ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  นี่ไงขาคู่ เอาไปอีกรอบ ปีด เอ เอ้ย เอ้ยโอ้ย ขอเผาหน่อย มานี่เออนั่นแหละ ขอครอบหน่อยขอครอบหน่อย โอ้ย โอ้โห power type อืดเหรอ อืดแล้วทำไมก็ตายอยู่ดี มา สามเหลี่ยมไปแดกรอบนี้ไม่มีค่าเคาน์เตอร์เอาไงแล้วฮะ ตัวเปล่ารับตายสิ อืมฮะ หรือจะเชื่อจะมาวายยังลังเอาไว้ไม่อยู่ เอาไปอีกรอบ นี่ X บวกตืบวายพระฉีด นี่นะมันคือท่าไม้ตายสำหรับอุลตร้าแมนเอสโดยเฉพาะ ต่อไป เอสคิลเลอร์โอเคตัวสุดท้ายแล้วนะ ในการ speedrun ที่มันรวดเร็วหรือเปล่าล่ะ เอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเออเออโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เตะ ทำอะไรต่อยแม่งเตะแม่งโอ้ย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  สกัดขา นี่ไง อีโอ้ไม่โดนอีก นี่ไงเต็มหน้า เอาแสงเมตาเลียมปะ กดถูกอีก เวรกรรม นี่ไง เอ้ยเอ้ยรอบนี้ไม่มีเลือดให้ดูดพลัง อึ เราจะเล่น safe safe นะฮะ อย่างที่เอออุ้ยแม่งเอ้ย ตีแม่งถีบอีก นี่เตะโอ้ย เตะ ปาดโอ้ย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 ขอเตะก่อนโอ้ยขอเตะก่อน โอ้ย เยอะไปแล้วนี่ไงถีบอีกรอบ เอาโอไปเด็ก เหมือนเดิมเลยเอาไป เอ้ยนั่นแหละ ชีวิต ตีบ หมุนตัว หมุนตัว หมุน หมุนเอ อามอะไร โอ้ยโอ้โหรอบนี้กูโดนจริงๆเออ จะกดโอเพื่อป้องกันตัวไว้ก่อน ฮ่าฮ่า แกพลาดแล้วเอสคิลเลอร์ นี่ไง นี่อุ๊ย เอ้ยถีบแม่ง โอ้ย โอ้ยโอ้โหเจ็บ อืม เอาไปอีกที แกตายแล้ว นี่ X ลบ เอ่อแล้วก็มา พนมมือแล้วก็ฉีด ตุ้ม Enjoy ครับผม จบแล้วเย่เราไปนอนกันเถอะ หยอกหยอก ปิดคลิปก่อนสิเฮ้ย ฮะได้อะไรอีกอะ ว้าวเฮ้ยเดี๋ยวได้ด่านเพิ่มด้วยเหรอ ทำไมตามเมื่อกี้ไม่ได้
ウルトラマン
ตาที่แล้วที่ผมอัดไปแล้วเมื่อกี้ไม่ได้นะ
ファイティングエボリューションスリー。
แต่ได้แค่ด่านเดียวนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะฮะ เอ่อสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเอ่อ เอ่อผมจะ spoil คลิปหน้านะฮะ เอ้ยไม่ใช่คลิปดิเอ่อพรุ่งนี้จะเป็นการ live stream เกม Naraka นะฮะ เกม live stream นี่แหละ แล้วก็ในอนาคตก็จะมีการซื้อเกมมาเล่นอย่างเช่นเอ่อ Sekiro เอ่อ Ghost of Tsushima นะฮะ แล้วก็เป็นเกมผีอย่าง Home Sweet Home นะครับ ก็เล่นกันให้ตาแฉะไปเลยฮะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ จ้ามาตันเนะ